ถ้าท่านคิดว่า ฟังลำบาก ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังยาก อันนี้เราเป็นคนฟังเนี่ย เราก็คิดว่าไม่รู้ พูดอะไร ฟังลำบาก ก็ให้เราคิดต่อไปว่า ขนาดเราฟังเนี่ยยังลำบาก แล้วคนพูด จะลำบากกว่าเราขนาดไหน อย่างพระอาจารย์ เวลาจะพูดก็ยาก แล้วก็ต้องคิด ก็ต้องอะไรอีก อันนี้เลยเป็นเรื่องที่เราต้อง เราต้องทำใจ ซึ่งมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน การฟังธรรมเนี่ยมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัว คือมันได้ฝึก ได้ฝึก ได้อด ได้ทนนะ เป็นหนทางที่จะ เข้าถึงธรรม ในวิมุตติสูตร วิมุตติสูตรห้า วิมุตติห้า คนจะบรรลุบรรลุธรรมได้ หนึ่งจากการฟังธรรม คือฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจ เกิดปัญญา ก็นำพาสู่ การบรรลุธรรม เป็นขั้นเป็นขั้นไปจนถึง พระอรหันต์จนนิพพาน แต่ว่าบางคนก็ บรรลุธรรมเพราะการเทศน์ บางทีเทศไปก็พิจารณาไปว่า ตนเองจะเทศเรื่องอะไร เพราะว่าก่อนจะพูดเนี่ยมันต้องคิด มันต้องวางแผนวางโครงสร้าง แล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่า เราจะพูด เรื่องอะไร ทำไม พูดเพื่ออะไร แล้วเราจะพูดโดยวิธีใด ที่จะให้เกิดประโยชน์ เวลาแสดงธรรมเนี่ยจึงต้องคิดต้องวางแผนต้องพิจารณาธรรมไปในตัว ก็มีโอกาส ที่จะทำให้สามารถ เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นไปจนถึงบรรลุธรรมได้ แต่ว่าบางคนนี่สาธยาย อย่างพวกเราสวด การสวดมนต์นี่มันมีผล ทำให้เกิดสมาธิ เป็นการเจริญสติ ทำให้เราได้ทบทวน บทพระธรรม แล้วก็ทำให้เกิดความพร้อมเพรียง เกิดความสามัคคี เวลาทำวัด เราก็ได้รวมกัน ได้สวด ได้สาธยาย เวลาสวดก็ได้ ได้พิจารณาไปด้วย ซึ่งบางครั้งบางคนก็อาจจะ คิดไปทางความ ขลังความศักดิ์สิทธิ์ ในสิ่งที่เราสวด ในสิ่งที่เราสาธยาย การสวดมนต์เนี่ยเป็นการเสกตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์ บางครั้งเราก็ จะไปให้คนอื่นมาเป่ามาเสกให้ ซึ่งที่จริงก็เป็นไปเรื่องเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ที่จะให้เกิดความสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จนั้นต้องต้องเกิดขึ้นจากการกระทำ โดยเฉพาะตัวเราเอง เวลาเราสวดมนต์นี่สวดสรรเสริญระลึกถึงคุณของพุทธเจ้า สวดด้วยความศรัทธา สวดเพื่อเจริญปัญญา ให้เราได้เกิดความเข้าอกเข้าใจให้เราได้พิจารณา อย่างเวลาเราสวดแปล เราก็สามารถคิดตามไปด้วย อตีตังนานาวาคเมยนัปปติกังเคอนาคตัง อดีตก็ละไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ ถ้าเราสามารถที่จะรู้ เฉพาะหน้าในปัจจุบัน คืออยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ก็สามารถที่จะหลุด จากความทุกข์ในอดีต หลุดจากความหลงในอนาคต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ต้องอาศัยการเจริญสติการระลึกรู้ อยู่กับปัจจุบัน เมื่อเวลาเราสวดเราคิดไปด้วยโอ้อดีตมันละไปแล้วเนาะ เรื่องเก่าๆบางเรื่องนี่ มันผ่านไปนานแล้ว หลายปีบางทีจน จนแก่จนเฒ่า บางคนก็ยังเอาเรื่องเก่าๆนะ มาพูดมาเล่า ให้เราต้องเจ็บปวดให้เราต้องมีปัญหาขัดแย้ง เถียงกันด่ากันเพราะเรื่องเก่าๆซ้ำซาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันผ่านไปแล้ว ผ่านไปแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็ยังเอามาคิด เอามาคิด เอามาพูด แล้วก็เข้าไปสู่การกระทำ ทั้งต่อคนอื่นทั้งต่อตนเองก็ทุกข์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสวดไปก็คิดไป อนาคตบางเรื่องนี่ มันยังมาไม่ถึง ปัญหาอุปสรรคบางอย่างนี่มันยังไม่เกิดเนี่ย แต่ว่าเรามโน ภาษาสมัยใหม่พวกมโน คือคิดไป เขียนเสือให้วัวกลัว สร้างปัญหาให้ตนเอง เกิดความกลัวเกิดความทุกข์ โดยที่ยังไม่ไม่เกิดสิ่งเหล่านั้น เหมือนหลวงพ่อกับเณรน้อย หลวงพ่อบอกโอ้ยเณร เดี๋ยวหลวงพ่อจะซื้อม้ามาเลี้ยงวะ เณรก็บอกโอ้ยก็ดีหลวงพ่อ ผมจะขี่หลังมัน หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ได้ มาขี่หลังหลวงพ่อไอ้มาขี่หลังม้าหลวงพ่อได้ยังไง ไอ้ผมขี่น้ำแนว หลวงพ่อไม่ให้ขี่ผมก็จะลัก ขี่วะท่าน เถียงกันไปเถียงกันมาหลวงพ่อกับเณรน้อยจะตีกัน ทำไมเณรน้อยจะขี่ม้าหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ให้ขี่ ถามว่าม้าอยู่ไหนนะ ไปมาเถียงกัน มาหลวงพ่ออยู่ไสหลวงพ่อที่ บ่ให้ผมขี่เอ้าบ่ทันได้ซื้อไว้ บางทีมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ว่าเอาเรื่องเหล่านั้นมาคิดมาปรุง ไม่ได้ปรุงเพื่อให้เกิดปัญญา แต่ปรุงเพื่อให้เกิดปัญหา ให้ตนเองต้องทุกข์ให้ตนเองต้องกลัว ไม่กล้าที่เข้าไปสู่การกระทำไม่กล้าที่จะเข้าไปสู่การ เรียนรู้ศึกษา ไปมาก็เลยแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ ยอมตั้งแต่ยังไม่ได้ทำ อันนี้บางครั้งอนาคตก็เลยกลายเป็น กลายเป็นอุปสรรค กลายเป็นความ ทุกข์ที่ให้เกิดขึ้นโดยที่ ที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันยังไม่เกิด อันนี้เอาสั้นๆนะ ถ้าเวลาเราสวดเราสาธยายไปเราคิดไป เอออดีตมันก็ผ่านไปแล้วเนาะ แล้วเราจะมาทุกข์มาเสียใจมาอะไรกับมันนักหนามันเอาคืนไม่ได้ อนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงแล้วเราจะไปกลัวอะไรนักหนา ปัจจุบันนี่ดีที่สุด หมวดธรรมข้อธรรมสั้นๆนี่มีความหมายจริงๆนะ สามารถทำให้คนเข้าใจ แล้วก็สามารถทำให้คนที่จะ ปล่อยวางจิตใจตนเองจากความทุกข์ จากความหลงได้ ในระดับหนึ่งหรือว่าหลาย แล้วแต่ สติปัญญาของของแต่ละคน ที่จะสามารถที่จะพิจารณาได้ อันนี้คือเวลา ที่เราสวดที่เราสาธยาย คิดไปด้วยพิจารณาไปด้วยก็ให้เกิด